วัสดีครับ สวัสดีครับผม และขณะนี้เราก็มาทำงานนะครับผม วันนี้เราก็ได้จบภารกิจในการขนย้ายช้างนะครับ ก็เลื่อนเป็นวันวันจันทร์นะครับผม ก็วันนี้เราก็มาทำงานกันนะครับนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ อยู่กับน้องภูพิงเรานะครับผม โอเคนะครับแม่แม่ช้างนะครับ อยู่กับแม่เหลืองนะครับ แม่เหลืองสมาชิกใหม่ของเราครับ ก็อยู่ด้วยกันดีมากนะครับผมอ่ะมารับชมกันหน่อยนะครับเนี่ยฮะกุศลนะครับ แล้วก็แม่แฝดนะครับ แม่วันดีนะครับผมนะครับสิริพรตัวสูงใหญ่นะครับ แม่ดวงตา นี่แม่เหลืองของเรานะครับ สูงใหญ่แล้วก็ภูพิงน้อยของเรานะครับผมโอ้โหเล่นโคลนนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะเอานะครับ กินกล้วยนะครับ กล้วยอ่ะกินแล้วเปล่าแกะเปลือกนะครับ แกะเปลือกโอเค
Name?
ภูพิงเยอะกินเปลือกแกะเปลือกนะฮะมาถึงก็แกะเปลือกนะครับ ดู แกะเปลือกโชว์นะครับผมแกะเปลือกอีกแล้วดู ดูครับ แกะเปลือก โอ้โห มาถึงก็แกะเปลือกนะฮะ กินกล้วยทุกวันนะครับภูพิงบอกอ่าไม่กินนะครับ เปลือกกล้วยมันฝาดนะครับ โอ้โห โอเค
Bon bon bon.
ดู แกะเปลือกแกะเปลือกอีกแล้ว โอ้ ลูกชายเรามาถึงก็แกะเปลือกครับ นี่ฮะแม่เหลืองนะครับ สูงใหญ่มากนะฮะ แม่ดวงตานะครับ โอเค ได้เวลาถ่ายรูปหน่อย kissing kissing เบาๆเอาลูก เออ โอ้โห แม่แม่ช้างก็ แม่ดวงตานะครับพิงเอาลูกต้นกล้วยหน่อย ไม่เอาครับ ไม่เอา no eat no eat ถ่ายรูปหน่อยลูก ถ่ายรูปหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บ kissing kissing จุ๊บ kissing อ่า เอาลูกชายมาถ่ายรูปกับ F นักท่องเที่ยวหน่อยนะครับอ่ะกอดพี่กอดกอด come on กอดดิกอด kissing kissing จุ๊บจุ๊บหน่อยอ่า <laughs> โอเค banana
Banana.
อ่ากินกล้วยไหมแกะเปลือกครับ แกะเปลือก ลูกชายเราแกะเปลือกนะฮะโอ้โห แกะเปลือกโชว์นักท่องเที่ยวเลยนะครับดู <laughs> โอเค stand in middle elephant hug you โอเค แกะเปลือกอยู่กี่ละ แกะเปลือกอีกละอนุญาตกินกล้วยก่อนนะครับ banana banana ก่อน โอเค กอดดิกอด hug you hug you ว้าว kissing kissing อ่า bye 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 นะสูง bye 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 ด้วย bye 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 ฝากกดไลค์ครับ bye bye ยกขาเต้นนะเต้นนะยกขาดิบนเอาเอาเอา dancing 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 เอาเอาบนเอาเอา bye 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 โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เล่นโคลนมาด้วย ฝนตกนิดหน่อยนะครับ เช้านี้ โอเคครับ bye bye พึ่ง bye bye ลูก bye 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 bye
Sono le banane lui.